นอกจากที่จะไปเที่ยวนครนายกแล้ว ผมก็อยากจะ ชวนให้ไปเที่ยว งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ที่อุทยานรอสอง ในวันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนิน ตั้งแต่ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็จะประทับทอดพระเนตร โขนกลางแปลง โดยศิลปินของ กรมศิลปากร โดยโขนในตอนนี้เลือกตอนไมยราพสะกดทัพ ศิลปินที่มาแสดงนี้มีมากมายเหลือเกิน เพราะว่าเป็นโขนกลางแจ้งครับ ไม่ได้อยู่ใน โรงละคร ก็ น่าจะไปดู ในวันนี้ ต้องเสียเงิน ที่จะเข้าไป ชม โขน ในบริเวณอุทยานรอสองนะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้ วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด ท่านสามารถที่จะเข้าไปชมได้ ผมเข้าใจว่า บัตรที่จะไปชมโขนเนี่ย ในวันนี้ ก็มีผู้ จับจองซื้อบัตรเอาไว้ จนหมดเรียบร้อยไปแล้ว แต่สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้ ก็รู้สึกว่า จะเป็นการแสดงเหมือนกับในวันนี้นะครับ แต่เป็นโขนตอนไมยราพสะกดทัพเท่านั้น การแสดงไปนั่งดูแบบไทยๆคือนั่งเสื่อไม่มีเก้าอี้ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ กำลังโพลเพลครับ ไม่ต้องเสียค่าเข้าชม สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับในวันนี้นั้น ก็มีราคาบัตร ห้าร้อย สามร้อย ส่วนท่านที่ประสงค์นั่งสบายกับพื้น เสื่อปูบนสนามหญ้า บัตรราคาห้าสิบบาท วันนี้เสียเงินครับ แต่สำหรับพรุ่งนี้โขนตอนไมยราบสะกดทัพ ที่อุทยานรอสอง ไม่ต้องเสียเงิน ก็ไปดูเอาก็แล้วกัน งานนี้มีหลายต่อหลายอย่างที่ได้ทั้งความรู้ และเราได้เรียนรู้วัฒนธรรม ทางด้านการอาหาร ทางด้านทันการทำเครื่องร่ำจะต่อจะตลอดจน ดอกไม้ดอกไร่อะไร ซึ่งจะมีการแสดง ให้ท่านได้ชม ในตลอด งานอุทยานรอสองนี้มีสองวันครับ วันที่สิบตรงกับวันเสาร์ กับ วันที่สิบเอ็ด นี่แหละครับ อยู่ตรงแค่นี้เองสมุทรสงคราม ถนนสบายๆมากเลยทีเดียว ไปเช้าเย็นกลับ ได้อย่างสบายๆอย่าลืมนะครับ เสาร์ วันนี้ท่านก็ไปดูได้ โขน เพราะว่า เราออกอากาศเวลา สี่โมงเย็น อาจจะไม่ทัน เพราะว่า จะเดินทางไปเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะทัน ก็ไปพรุ่งนี้ก็แล้วกัน มีกิจกรรมต่างๆนานาที่อุทยานรอสองรวมทั้งโขน ให้ท่านได้ไปชม โดยไม่ต้องเสียค่าเข้าชมแต่ประการใดครับ ท่านผู้ฟังที่รักครับ <coughs> วันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ มีงานที่จะ เชิญชวนให้ท่านไปเที่ยว อย่างเช่น งาน อุทยานรอสอง ซึ่งผมได้เรียนให้ทราบไปมาแล้วนะครับ ว่าวันนี้ เสาร์ที่สิบ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระดำเนินงานอุทยานรอสอง แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ ก็ยังมีงานอีกวันหนึ่ง ที่จังหวัดสมุทรสงครามอุทยานรอสอง <coughs> ทีนี้มาว่ากัน ที่อื่นบ้าง เอา นอกนอกเมืองก่อน ที่ชัยนาท งาน เขื่อนเจ้าพระยาห้าสิบปี จบลงเมื่อคืนนี้ แล้วก็ในวันเสาร์ที่สิบคือในวันนี้ จะเริ่มงานกาชาด จังหวัดชัยนาท พร้อมทั้งเทศกาลหุ่นฟางนก ของสวนนกชัยนาท เริ่มในวันนี้จนกระทั่งถึงวันที่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ในช่วงวันที่สิบแปดนั่นนะ เป็นวัน ตรุษจีน เป็นวันถือ ที่เขาจะออกเที่ยวกันรับเงินแตะเอียกันแล้วเขาก็จะออกไปเที่ยวกัน ก็อยากจะชวนให้ไปเที่ยวงาน กาชาดจังหวัดชัยนาท ไปชมเทศกาลหุ่นฟางนก แล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนานา ที่เป็นของดีของจังหวัดชัยนาท โดยเฉพาะคนที่ชอบ ปลาน้ำจืด ที่นั่นปลาน้ำจืดมีมากมายหลายชนิด เป็นปลาที่หารับประทานที่อื่นไม่ค่อยได้ แต่จะมารวมอยู่ที่ ชัยนาทนี่แหละครับ คนไทยเราเนี่ยรับประทานปลา มาตั้งแต่โกฏชาติแล้ว จนกระทั่งมีคำ นิยามกันว่า กินข้าวกินปลา เพราะว่าอาหารหลักที่ให้โปรตีนนั้น คนโบราณโบราณ จะใช้ปลา มาเป็น อาหารโปรตีนที่บริโภคกัน ในรูปแบบต่างๆ ไปเที่ยวที่ชัยนาท ก็จะสนุกสนานกัน และอย่าลืม ไป ไหว้หลวงปู่สุข ไปไหว้ หลวงพ่อที่วัดธันมามูล เพื่อความสวัสดิมงคล ส่วนในกรุงเทพของเรา ก็มีงาน ที่มูลนิธิ หลวงประดิษฐ์ไพเราะ ถนนเศรษฐสิริ ถ้าพูดถึงถนนเศรษฐสิริคนคงจะนึกไม่ค่อยจะออก ถนนเศรษฐสิรินี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟสามเสน มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะนั้น อยู่เยื้องกับ โรงพยาบาลวิชัยยุทธหลังแรก เข้าทาง ด้าน สถานีรถไฟสามเสน มาทะลุออกถนนพระรามหก เพราะเป็นถนนวันเวนะครับ ในช่วงนั้นก็ เข้าทาง เข้าใจว่าเข้าทางถนนพระรามหกก็ได้นะ นี่ตรงตรงมูลนิธิเนี่ยนะครับเขามีงาน เรียกว่างานโหมรักโหมโรง จะมีงานตลอด ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ เริ่มเปิดงานมาตั้งแต่ เมื่อวัน เอ่อ ที่ห้า ที่สี่กุมภาพันธ์มาแล้วครับ วันวันที่สี่ เป็นวันเสาร์ที่สี่ เปิดงานมาแล้ว มีนิทรรศการโหมรักโหมโรง ประวัติของ หลวงประดิษฐ์ไพเราะศีลสอนศิลปะบรรเลง เครื่องดนตรีของท่านครูเอกสารลายมือแผ่นเสียงโบราณเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างหนังเรื่องโหมโรง อุปกรณ์การสร้างภาพยนตร์ ปรากฏการโหมโรงต่อสังคมและผลสืบเนื่องจากโหมโรง ทำให้ เยาวชน หันมา เรียนดนตรีไทยเล่นดนตรีไทยกันมากขึ้นครับ ในวันอาทิตย์ที่ห้านั้น ก็มีทำบุญ แล้วก็มีระนาดขุนชิน โดยคุณณรงค์ฤทธิ์โตสง่า ซึ่งเป็นระนาด ที่อยู่ในภาพยนตร์ โหมโรงนะครับ ทีนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นวันศุกร์ ก็มีเพลงเสภาปีพาทไม้แข็ง จากกองการสังคีตกรมศิลปากร น่าเสียดายที่ศิลปินแห่งชาติท่านหนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์ต้นกติ ของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ถึงแก่กรรมไปแล้วนะถึงแก่กรรมไปแล้ว ก็คุ้นเคยกันอยู่เสมอ วันเสาร์ที่สิบในวันนี้ ทาง กิจกรรมโหมรักโหมโรงที่มูลนิธิ คุณหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ตรงข้าม โรงพยาบาลวิชัยยุทธหลังเก่าเนี่ยนะครับ มีกิจกรรมเพลงครูคู่สมัย ของวงกอไผ่ ซึ่งเป็นสตริงควอเต็ตโดยอาจารย์ ดอกเตอร์โกวิท ขันธสิริและคณะ อาจารย์อัศดาวุฒิสาคริกเป็นผู้ดำเนินรายการ ส่วนในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด วันพรุ่งนี้ มีการบรรเลงดนตรี จากชมรมดนตรีไทย มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะ สืบสารงานครูโดยอาจารย์ชนกสาคริก การบรรเลงดนตรีจากชมรมดนตรีไทยมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะนั้น คุณอตินุชมาลากุลณอยุธยาเป็นผู้ดำเนินรายการ กิจกรรมของโหมรักโหมโรงตลอดเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย จะมีใน วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งผมจะเรียนให้ทราบ เป็นระยะระยะไปนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของ กิจกรรม ที่ท่านสามารถที่จะเข้าไปชม แล้วก็ไป ดูว่า ในงานนี้มีอะไรต่ออะไร เป็นการ ทำให้ท่านได้รับความบันเทิงและความรู้อย่างเต็มที่ครับ <coughs> ในช่วงนี้อากาศเปลี่ยน เมื่อวานนี้ท้องฟ้ามัวสัว แต่วันนี้ มีแสงแดด แล้วก็อากาศเริ่มร้อนแล้วครับ อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้ ก็ขอเตือนว่า อย่าไปไว้ใจทางอย่าไปวางใจอากาศ ต้อง นุ่งห่ม ตามอุณหภูมิ ถ้าหนาว ก็ สวมใส่เสื้อผ้าให้มันอบอุ่น ถ้ารู้สึกเย็น อย่าไปฝืน ก็ต้องใส่เสื้อผ้า ให้ร่างกายอบอุ่นเอาไว้ <coughs> เพราะว่าไม่อย่างนั้นท่านจะเป็น ไข้ หวัดเนี่ย จะเริ่ม ในตอนนี้แล้วนะครับ ถ้าไม่ระวังรักษาร่างกายให้ดีก็จะเป็นหวัด เหมือนอย่างกับผมที่เป็นมาแล้ว เป็นหวัดลงคอ กว่าจะเป็นปกติ <coughs> ก็ราวๆสิบวันด้วยกัน ในวันพรุ่งนี้ ผมจะต้องใช้เสียง เพราะว่าคุณสวลีผกาพันธ์ เขามีสมาชิก ซึ่งเป็นแฟนคลับของคุณสวลี หรือแม่ลี่ แม่ลี่นั้น จัด ดนตรี ให้สมาชิก ได้มา ชุมนุมกันแล้วก็มา ฟังดนตรีที่แมรี่จัด <coughs> เขาจัดกัน หลายที่หลายแห่ง ในซอยละลายซับ ก็ เป็นแหล่งใหญ่ที่จัด นะ แล้วก็บางทีเขาก็ไปจัดที่ โรงเรียนนานาชาติ ซึ่งในตอนนั้น ผมก็ได้ไปร่วมในงานจัด ที่โรงเรียนนานาชาติ ที่ตรงไอ้ แถวแถว เราเรียกว่าบางรักตรงนั้นแหละนะครับ เป็นโรงเรียนนานาชาติ ใหญ่มาก ของทาง ตระกูลโสพลพนิช ในวันนั้นเป็นวัน ต่อจากวันเกิดของผม ก็มีการ ทำเค้ก ซึ่ง เป็นเค้กที่ เป็นนักดนตรีเต็มวง แล้วก็มีนักร้องหัวงอก ปั้นเป็นนักดนตรีและเป็นนักร้อง ใหญ่เลยทีเดียวครับแล้วก็เข็นมาให้ผมมาเป่า ยังประทับใจไม่รู้ลืม ในเมื่อคุณสวลี มีงานขึ้นมา แล้วก็ขอแรงให้ผมมาช่วยร้อง ผมก็ตอบรับด้วยความยินดี เพราะว่า แมรี่กับผมนั้นรู้จักกันมานาน รู้จักกันมาตั้งแต่แมรี่ยังไม่ได้แต่งงาน จนกระทั่งแต่งงาน กับเพื่อนรักของผมที่ล่วงลับไปแล้วนะ ลูกของคุณจมื่นมณิต นเรศ อดิศักดิ์เสวตนันท์ ลูกที่เกิดมา กับลูกของผม ก็สนิทสนมกัน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์อันยาวนานเนี่ยทำให้ผมต้อง ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพ เพื่อจะมีเสียงในการที่จะไปร้องเพลงร่วมกับ คุณสวลีผกาพันธ์ในวันพรุ่งนี้ <coughs> ซุ้มเสียงก็ยังจะ เรียกว่าไม่เข้าที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังพอที่จะร้อง ให้ท่านได้ฟังได้บ้าง คราวนี้ คุณสวลีเขาจัด ลงเรือครับ เขาไปเช่าเรือของกองเรือลำน้ำ ของกองทัพเรือ เป็นเรือขนาดใหญ่ สำหรับเป็นเรือสำราญที่ล่องใน แม่น้ำเจ้าพระยาได้ จุคนได้ ร่วมร่วมสามร้อยคน เป็นเรือใหญ่ ทางกองทัพเรือให้ชื่อเรือลำนี้ว่าอังสนา ซึ่งแปลว่าดอกประดู่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ กองทัพเรือ ท่านคงจะจำได้ ว่าดอกประดู่ เป็นสัญลักษณ์ของกองทัพเรือ มาจาก พระนิพนธ์ของเสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ <coughs> ซึ่งท่านทรงนิพนธ์เพลง ดอกประดู่เอาไว้ ทุกคราว ที่วงดนตรีของ กองทัพเรือ จะไปบรรเลงที่ใดก็ตาม จะต้อง อัญเชิญเพลงนี้ มาเป็นเพลง เรียกว่าสัญลักษณ์ ของ กองดุริยางค์ทหารเรือ นั่นคือเพลงดอกประดู่ <coughs> ท่านคงจะเคยได้ยินดี คือเพลงตั้งแต่เดินหน้า ดอกประดู่ ที่เริ่มด้วย เบสมอพลันออกสันดอนไป ลัดไปเกาะสีชังจนกระทั่งกระจมไฟ เที่ยวหาข้าศึก ในนึกจะกลับมาไหนถึงตายตายไปตายแก่ชาติของเราอันเนี้ย พวกเราทุกลำจำเช่นดอกประดู่ วันไหนวันดีบานคลี่พร้อมอยู่ วันไหนร่วงโรยดอกโปรยตก พลู ทหารเรือเราจงดูตายเป็นหมู่ให้ชาติไทย นี่แหละนะครับ <coughs> เป็นสัญลักษณ์ ดอกประดู่ แล้วก็นำเอา มาเป็นชื่อเรือ ที่คุณสวลีผกาพันธ์นำสมาชิกซึ่งเป็นแฟนเพลงของ คุณสวลี ลงเรือ รับประทานอาหาร ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา วันพรุ่งนี้ <coughs> ซึ่งผมก็จะต้องไปร่วมงาน จนกระทั่งเสร็จสิ้น ก็เรียนว่า ท่านที่ไม่ได้เป็น แฟน ของ คุณสวลีผกาพันธ์ก็คงจะหาซื้อ บัตรไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าสถานที่มันจำกัด เข้าใจว่ารับสมาชิกได้แค่สองร้อยห้าสิบคนในการล่องเรือฟังเพลงรับประทานอาหาร ในเจ้าพระยา นี่ก็เล่าให้ฟัง ว่าสุดสัปดาห์นี้มีอะไรต่ออะไรหลายต่อหลายอย่างเลยทีเดียวครับ ก็ให้ท่านได้เลือก ไป เที่ยวตามที่ต่างๆอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ ถ้าจะขึ้นไปทางชัยนาทก็จะมี งานกาชาดชัยนาทและเทศกาลหุ่นฟางนก ไปไหว้หลวงปู่สุข ไปสักการะหลวงพ่อธรรมามูล เพื่อความสวัสดิมงคล ส่วน ทางสมุทรสงคราม วันเสาร์ที่สิบ อาทิตย์ที่สิบเอ็ด มีงานอุทยานรอสอง โขนกลางแปลงตอนไมราบสะกดทัพ วันนี้ต้องซื้อบัตร วันพรุ่งนี้ เปิดให้ชมฟรีครับ ที่สมุทรสงครามนะครับ มีผลผลิตอะไรต่างๆนานาของสมุทรสงคราม มาจำหน่ายในงานนี้ นั่นก็สองงาน อีกงานหนึ่ง ก็เป็นงานโหมรักโหมโรงที่มูลนิธิ คุณหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ตรงข้ามโรงพยาบาลวิชัยยุทธหลังเก่า ถนนเศรษฐศิริ มีกิจกรรมตลอดเดือน ในวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ เป็นประจำทุกสัปดาห์ คราวนี้ก็ ให้ท่านได้เลือกว่าท่านจะไปที่ไหนกันนะครับ สำหรับผมก็มีหน้าที่เรียนให้ทราบตามนี้ สวัสดีครับ
ที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นรายการครอบจักรวาล ขอเชิญติดตามรับฟังได้ใหม่ทางสถานีวิทยุคสทบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้ สวัสดีค่ะ